ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติและรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้านะคะ ตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ ซีรีส์อันแสนยาวนานมาจนถึงเดือนเมษายนนะคะ หัวข้อเดือนเมษาเนี่ยเป็นเรื่องของความสุข และหัวข้อในวันนี้คือทิ้งอดีตให้ เห็นความสุข หลายครั้งนะคะ เราจะรู้สึกว่าการทิ้งอดีตเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์เนาะ เราถึงได้โยนมันทิ้งไป แล้วเราก็ไม่อยากที่จะเจอมันอีกแล้ว แต่หารู้ไหมนะคะว่าการโยนอดีตทิ้งไปอ่ะ มันก็เหมือนกับการที่เรายังไม่ได้ทิ้งอะไรเลย อย่างแท้จริง เพราะว่าจิตวิญญาณข้างในของเรานะคะ มันมีจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นเหมือน memory card ขนาดใหญ่มหาศาลที่แม้กระทั่งขี้ผงที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราก็ยังเก็บมาไว้นะคะ แต่เราแค่ไม่รู้ เพราะว่ามันมีกระบวนการที่จิตสำนึกของเราอะออกมาทำงาน ดังนั้นมันจะมีแค่บางช่วงที่คุณรู้สึก ปิ๊งแวบ เอ๊ะ อันนี้มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนี่นา อันนี้สมัยนู้นฉันเคยอย่างนี้อย่างนั้น เวลาที่เราเห็นข้าวของเครื่องใช้ ภาพความทรงจำสถานที่เก่าๆนะคะ แต่ในช่วงเวลาที่มันไม่มีอะไรกระตุ้นให้คุณเข้าไประลึกถึงเนี่ย มันก็ยังนอนเนืองอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละ มันไม่เคยหายไปไหนนะคะ ดังนั้นการทิ้งอดีตให้เป็นเนี่ย มันต้องทิ้งให้มองเห็นความสุขด้วย ไม่ใช่แค่ ลืมลืมมันไป ปล่อยเบอร์มันไป ไม่สนใจ แล้วมันจะกลายเป็นการทิ้งอย่างแท้จริง ของพวกนั้นมันแค่ทำให้เราหายไปจากมันช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่อมีอะไรบางอย่างที่เข้ามากระตุ้นกระเทือน อัตตาภายในก็จะระลึกถึงความเจ็บปวด ความไม่ชอบใจ ในสิ่งต่างๆ อันนี้รวมถึงประเด็นดราม่านะคะ ความเศร้าเสียใจ ความเสียดาย ความเป็นทุกข์ ล่ำไรลำพันธ์สารพัดสิ่งอย่าง ดังนั้นนะคะ การทิ้งอดีตให้เราสามารถจะ มองเห็นความสุข มันก็คือการที่เราจะต้องกลับมาเปลี่ยนกระบวนการวางใจและมุมมองของอดีตเหล่านั้น เราอาจจะไม่ต้องพูดถึงอดีตที่มีความสุขใช่ไหม แต่ว่ามันก็เกี่ยวนะ เพราะว่าอดีตความสุขเนี่ยบางครั้งอ่ะ มันเป็นบ่วงคล้องคอทำให้เราเสพติด ความสุขนั้นจนกลายเป็นดราม่าในปัจจุบันได้ อย่างเช่น ภาพลักษณ์ในอดีตของเรา เราเคยดูดี เคยสวย เคยหุ่นเพรียว เคยมีคนเข้ามาจีบเยอะ เคยเรียนเก่ง อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วมันทำให้ปัจจุบันเรารู้สึกคาดหวังกับมาตรฐาน หรือเสียใจเพราะมันกลับไปเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้ว หรือเปรียบเทียบก็ได้นะ กับปัจจุบันที่มันยังดีไม่พอ ดังนั้นเราต้องมีการรื้ออดีตขึ้นมาทำความเข้าใจใหม่ เพื่อมองเห็นความสุขกับสิ่งเหล่านั้น ความเข้าใจกับสิ่งเหล่านั้น ก่อนที่จะยอมรับว่า ถึงเวลาต้องปล่อยมันไปแล้วนะ เพราะมันไม่ใช่ปัจจุบัน และสิ่งที่จะเอามาใช้ในการเลือกสร้างสรรค์ อนาคตของเราอีก ค่าประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้มานะคะ มันจะหล่อหลอมเราให้เป็นคนคนหนึ่ง ที่มีความคิด มีตรรกะ มีเหตุผล มีความกลัว ในตัวตนของเรา และทุกค่าประสบการณ์ที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย เมื่อเราแปลเปลี่ยนมันให้เป็นความเข้าใจการยอมรับ และมองเห็นความสุข ความตระหนักรู้ในการขอบคุณ อดีตเหล่านั้น แน่นอนค่ะ ค่าประสบการณ์เหล่านั้นจะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่ มีความเข้าใจชีวิตและมีความสุขในปัจจุบัน รวมทั้งการเกิดปัญญาภายในที่จะละวางความกลัวได้ด้วย เราจะเห็นนะคะว่าแค่การกลับมารีโนเวทนะคะ ห้องของจิตใต้สำนึกเราที่เก็บความทรงจำเอาไว้เนี่ย ให้มันมีความสุข มีความปิติ มีความขอบคุณ มันทำให้ชีวิตและการมองอนาคตของเราเปลี่ยนแปลงไปได้เลย ดังนั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับการทิ้งอดีตนะคะ เราจะทิ้งยังไงให้มันเป็นการทิ้งอดีตที่เห็นความสุขได้ เราต้องวางความเข้าใจอดีตในมุมมองใหม่ก่อน อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณเห็นในวันนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกเสมอไป เพราะสมองของมนุษย์นั้นไม่ได้ฉลาดอย่างที่เราคิดค่ะ เราไม่ได้เห็นครอบคลุมในองค์รวมของทุกสิ่ง แบบที่เราเข้าใจว่าเรารับรู้และมองเห็นมัน เราอาจจะคิดว่าในวันนั้นเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้น แต่พอถามเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน เพื่อนกลับเล่าเป็นหนังคนละม้วนเลย ดังนั้นนะคะ ความผิดพลาดของความทรงจำเกิดขึ้นได้เสมอ ขอให้คุณเช็คว่าสิ่งที่คุณเห็นในเรื่องราวในวันนั้น มันมีภาพกว้างๆอะไรได้บ้าง มันอาจจะไม่ต้องไปรื้อฟื้นเพื่อให้คุณเหมือนแบบไปค้นหากล้องวงจรปิดสิว่า <laughs> ในเหตุการณ์วันนั้นมีอะไรในเวลาไหนวินาทีใด ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นนะคะ แต่การกลับไปใคร่ครวญใหม่เนี่ย มันเหมือนการกลับไปมองแบบปราศจากอคติณเวลานั้นนะ ในตอนนั้นอาจจะมีใครทำให้คุณโกรธ แล้วคุณก็รู้สึกว่านี่มันยอมไม่ได้ สถานการณ์นี้ฉันจะต้องสวนกลับไปและฉันถูกเสมอเพราะเจ้านั่นมันทำฉันก่อน แต่เมื่อคุณกลับมามองด้วยความเป็นกลางนะคะ คุณอาจจะเห็นว่า การเก็บตกสถานการณ์ตรงนั้นนะ ในวันนั้น มันมีคำพูดบางอย่างที่คุณเผลอพูดออกไป แล้วมันไปสะกิดใจบางสิ่งของเขา มันไปทำให้เขาเกิดอัตตาตัวตน หรืออาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่าง ที่คุณเห็นจากสิ่งรอบตัว ว่ามันดูผิดปกติ หรือแม้แต่บางสิ่งที่คุณกลับมาตระหนักถึงตัวตนภายในของคุณเองนะคะ แล้วคุณรับรู้ได้ว่า อคติที่คุณเกิดขึ้นในวันนั้นน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะการกระทำของคนคนนั้นนะ แต่มันเป็นเพราะอดีตที่คุณเคยเรียนรู้มาจากความเจ็บปวด ความโกรธแค้น ความรู้สึกไม่ยุติธรรม แล้วคุณก็ฝังมันไว้ รอวันที่เหตุการณ์จะเข้ามากระตุ้นสะท้อนให้คุณปะทุมันออกมา และคุณก็ได้ทำมันสมใจในเวลานั้น แต่มันก็ไม่ได้ให้อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข มีกัลยาณมิตร หรือมีสิ่งที่ดีในความทรงจำเหล่านั้น เมื่อคุณได้ตระหนักรู้แล้วว่า กรอบที่คุณเคยตัดสินอดีตที่มันแคบเกินไป มันทำให้คุณบ่มเพาะความทุกข์เอาไว้ในตัวเอง มาโดยตลอด การขยายมุมมองนะคะ จะช่วยให้คุณเห็นครอบคลุมมากขึ้น เห็นใจเขา เห็นใจเรา เห็นปัญหาที่เกิดในสถานการณ์ เห็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เห็นสิ่งที่ไม่รู้จะตัดสินมันไปเพื่ออะไร ให้ได้อะไร เอาชนะแล้วยังไง มันจะมีหลายๆอย่างเมื่อเราตัดสินมันจากความไม่ใช่ตัวเราอะ การมองแบบเป็นกลางอะ มองในช่วงเวลาที่คุณไม่เอาตัวเองไปอยู่ในการได้เปรียบหรือเสียเปรียบในสถานการณ์นั้น เมื่อคุณวางความเข้าใจอดีตในความเป็นกลางมากขึ้นนะคะ คุณจะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ มันมีมุมมองที่หลากหลายนะ มันมีหลายสิ่งที่คุณอาจจะเลือกใหม่ ทำใหม่ ตัดสินใจใหม่ แล้วได้ผลลัพธ์ใหม่ๆก็ได้ ดังนั้นยอมรับนะคะ การเลือกในช่วงเวลานั้นของคุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกด้วยประสบการณ์ในอดีต เลือกด้วยการจำได้หมายรู้ในโฮโลแกรมมิติที่สาม เลือกด้วยการกระตุ้นของคนรอบข้าง ขอให้คุณยอมรับ การกระทำนั้นคือสิ่งที่คุณเลือกเสมอ เมื่อเราสามารถยอมรับในสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้ว โดยที่ไม่กล่าวโทษสถานการณ์ กล่าวโทษผู้คนรอบข้าง หรือโยนความผิดให้กับใคร มันจะจัดการกับความทรงจำในอดีตได้ง่ายขึ้นค่ะ มันจะทำให้เราเลือกใหม่ในการมองได้เร็วขึ้น มันจะไม่เสียเวลาอยู่กับการกล่าวโทษ การโยนความผิดหรือการวนอยู่กับความย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว เมื่อคุณเลือกรับผิดชอบสถานการณ์นั้นด้วยการยอมรับ ในการมีอยู่ของสิ่งที่คุณเลือกด้วยตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันถูกแล้ว หรือผิดพลาดแล้วก็ตาม ผลลัพธ์ของสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันนำมาซึ่งปัจจุบันและความจำได้หมายรู้ในอดีต ที่มันทำให้คุณเกิดความทุกข์ ความสุข ความเสียดาย ความเสียใจ แต่มันจะไม่ติดบ่วงอีกต่อไปค่ะ เมื่อเรายอมรับว่า โอเค นั่นเป็นตัวตนของเราในอดีต และเราได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากการกระทำในสิ่งเหล่านั้น และเรารู้แล้วว่าเราพลาดตรงไหน เรารู้แล้วว่าจุดบอดตรงไหน ที่ถ้าพลิกสถานการณ์อีกนิดนึง มันจะแก้ได้ง่ายกว่า แต่การยอมรับนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงการทำให้คุณเสียดาย หรือรู้สึกอยากจะกลับไปแก้ไขนะ เพราะอดีตคืออดีตเสมอค่ะ อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว มันไม่ได้แก้ด้วยการย้อนเวลากลับไป แต่มันแก้ที่การเรียนรู้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อคุณเสียดายกับอดีต ให้ตกผลึก เข้าใจมัน ยอมรับมัน แล้วทำปัจจุบัน ให้ดีกว่า นั่นคือวิธีการแก้ไขอดีตที่ถูกต้องค่ะ คือการแก้ที่การกระทำและการวางใจในปัจจุบัน จากการเรียนรู้คลี่คลายอดีตของคุณ หลังจากนั้นคุณจะสามารถสร้างโอกาสเลือกในปัจจุบันได้มากกว่าเดิม เมื่อคุณเข้าใจเงื่อนไขที่ทำให้คุณต้องทำแบบนั้นในอดีต และเข้าใจเงื่อนไขที่ทำให้คุณยังเจ็บปวดกับอดีตของคุณอยู่ เมื่อคุณสามารถจะยอมรับมัน สามารถที่จะรับรู้และสัมผัสถึงมันด้วยความเข้าใจได้แล้ว ทุกๆสิ่งที่คุณจะวางรากฐานใหม่สำหรับปัจจุบันของคุณเพื่อไปสู่อนาคตนะคะ อดีตนั้นจะเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่สิ่งที่เหนี่ยวรั้งคุณอีกต่อไป มันจะเป็นแรงผลักดัน แรงขับเคลื่อนให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะมีปัจจุบันที่มันสร้างสรรค์กว่าเดิม คุณอยากจะลองใหม่ ในทฤษฎีนะคะของโลกคู่ขนานเนาะเราเคยบอกว่าการดูไพ่เนี่ย ที่เขาดูแล้วมันคลาดเคลื่อนได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงของการวางใจนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เรา เรียนรู้ และเลือกมันเนี่ย มันอาจจะมีอนาคตที่เกิดขึ้นมาเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เราไม่สามารถตอบได้นะคะว่าเลือกอันไหนแล้วมันจะดี เปลี่ยนไปทำวิธีไหนแล้วมันจะรอด ทำยังไงจะไม่เจอข้อผิดพลาด ถามกันจังเลยนะคะ เวลาถามไพ่ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์กลัวค่ะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะปฏิเสธได้เมื่อเราอยู่บนโลกใบนี้ ดังนั้นยอมรับค่ะว่าทุกสิ่งในการเลือก มันพลาดได้ และมันก็ควรที่จะต้องพลาดด้วย เพราะหากเราอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งไม่มีคำว่าผิดพลาด มันจะไม่มีอะไร ในอรรถรสของการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณเลย การพลาดนะคะ ไม่ใช่ทวิภาวะในด้านลบ แต่มันคือโอกาสในการสร้างใหม่ โอกาสในการเรียนรู้ โอกาสส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ด้วยเหมือนกัน เพราะความผิดพลาดเนี่ยแหละ คือการ ต่อจิ๊กซอว์ของการสร้าง ชิ้นเล็กๆๆๆๆนะคะ ที่เอามาเรียงร้อยกันทีละนิดทีละหน่อย ยิ่งคุณพลาดเท่าไหร่อะค่ะ คุณยิ่งเห็นว่า มันมีสิ่งให้คุณเก็บตกทำความเข้าใจ และหล่อหลอมสิ่งใหม่ ได้อยู่เรื่อยๆ การกลัวความผิดพลาดจึงเป็นสิ่งที่ทำให้อดีตของคุณนั้น ดองเค็มโอกาสในการสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีขึ้นมาทันทีเลย มันจะทำให้เราไม่กล้าทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเรากลัวว่าพลาดไปแบบในอดีต ฉันจะต้องเจ็บ ฉันจะต้องทรมาน ฉันจะดราม่า ฉันจะสูญเสีย ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ วิธีเดียวกันเลยคือการยอมรับการมีอยู่ของมัน การยอมรับให้เป็นส่วนหนึ่งที่คุณเลือกด้วยตัวเอง และมันไม่ใช่ปัญหาที่เราจะสร้างโอกาสใหม่ๆในปัจจุบัน เพื่อให้อนาคตของเราได้มีการเลือกโลกคู่ขนาน ในแบบใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าการไม่พลาด จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปนะคะ เราอาจจะเคยทำวิธีนี้แล้วมันไม่พลาดในอดีต แต่การทำวิธีเดิมๆในปัจจุบัน มันอาจจะล้าสมัยตกยุค หรือพลาดก็ได้นะ ดังนั้นขอให้โฟลว์ไปกับสถานการณ์นะคะ โฟลว์ไปกับการตัดสินใจและการวางใจณปัจจุบันขณะจริงๆ โดยให้อดีตเนี่ยเป็น เหมือนกับ มุมมองหนึ่งอะค่ะ ที่คุณเคยผ่านมา แล้วมันจะช่วยให้คุณมีโอกาสในการวิเคราะห์สถานการณ์ในปัจจุบันได้มากขึ้น และทุกครั้งนะคะที่เรากลับมาเยียวยาความกลัวความเจ็บปวดหรือสิ่งต่างๆในอดีตด้วยการมองให้กว้างขึ้นวางความเข้าใจในมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้เราเห็นว่ามันสามารถให้อภัยสามารถเรียนรู้สามารถวางใจให้มีความสงบสุขได้ จากอดีตของเรานะคะ เราก็จะได้คลี่คลายนะคะบ่วงที่มันฉุดรั้งหรือเงื่อนไขที่จะทำให้อนาคตของเราเนี่ยเราไม่มีอิสระในการเลือกในการตัดสินใจ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคุณอาจจะเคยโดนเทมาเพราะว่าคุณ ไม่เคยใส่ใจแฟนในช่วงเวลานั้นเพราะมันยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ชีวิต ความสนุกสนานความเฮฮา แล้วคุณรู้สึกเสียดายเสียใจกับมัน พอมีแฟนใหม่ คุณอาจจะทุ่มเท ไปกับ การให้เวลากับเขา แต่มันกลายเป็นทำให้เขารู้สึกอึดอัด สิ่งต่างๆที่คุณเคยกลัวในรูปแบบหนึ่งที่คุณทำพลาดนะคะ มันอาจจะใช้ไม่ได้กับปัจจุบันหรือคนใหม่ ดังนั้นหลายๆอย่างนะคะ มันจะสร้างเงื่อนไขทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอย่างนี้เพื่อให้มันดี เราจะต้องไม่ทำอย่างนั้นเพื่อให้มันไม่กลับไปเป็นแบบนั้นอีก บางครั้งมันก็เป็นเหมือนเงื่อนไขทำให้เรามองไม่เห็นความจริงณปัจจุบันความเหมาะสมกับสถานการณ์ และคนคนนั้นที่เราดิวอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะการตัดสินใจทางธุรกิจการงาน การลงทุนนะคะทั้งหมดเลยมันจะมีเงื่อนปมเก่าๆที่ยังผูกขาคุณไว้แล้วทำให้คุณกลัวหรือ มีพฤติกรรมที่ มันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งบางครั้งเราไม่รู้ว่ามันมาจากความกลัวและความจำได้หมายรู้ของอดีตเก่าๆที่เราไม่อยากจะเจอความผิดพลาดแบบนั้นอีกไม่อยากจะเจ็บปวดแบบนั้นอีก แล้วมันเหนี่ยวรั้งเรา ให้เราจะต้องทำ พฤติกรรมบางอย่าง เพื่อให้ มันไม่ตอบรับกับความสูญเสียในอดีตของเรา แต่ถ้าหากคุณกลับมาใคร่ครวญอดีตแล้ววางความเข้าใจมันใหม่ คุณจะเริ่มเห็นตัวตนภายในที่เป็นเงื่อนไขของคุณมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะเริ่มวางความทุกข์ที่ เบียดเบียนตัวคุณเอง ในการกระทำต่างๆของชีวิต ที่เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันมีเหตุผลไหมเนี่ยกับสิ่งที่ฉันเลือก คุณอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันมาจากที่ไหน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมคุณถึงปฏิเสธการทำสิ่งนั้นไม่ได้ มันจะรู้สึกเจ็บปวดที่จะต้อง วางใจจากการ ทำสิ่งเหล่านั้น อันนี้เป็นเหมือนกับพฤติกรรมเชิงซ้อนที่มนุษย์ทุกคนมีนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยเข้าใจตัวตนภายในของเรา เราไม่ได้กลับมาตระหนักรู้ตัวเอง เราจึงอยู่กับวังวนของความเจ็บปวดซ้ำซาก โดยที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดจาก การ memory ของสมองที่ไปจำพฤติกรรมบางอย่าง แล้วฝังไมโครชิปว่า อย่าทำอย่างนั้น หรือต้องทำอย่างนั้น ในสิ่งเหล่านั้น หรือผู้คนเหล่านั้น แล้วมันก็เป็น autopilot นะคะ ที่ทำให้เราติดบ่วงของอดีต แล้วทำให้เราไม่มีความสุข การทิ้งอดีตให้เป็น จึงต้องเห็นและเข้าใจ สาเหตุปัจจัยของอดีตที่ผ่านมา ให้กว้างขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้น เข้าใจถึงแก่นแท้มากขึ้น แล้วเงื่อนปมนะคะ ที่ผูกคุณเอาไว้เนี่ย มันจะคลี่คลายทันทีเลย ก่อนที่คุณจะวางใจจากสิ่งไหนอะค่ะ คุณต้องเข้าใจสิ่งนั้นในมุมมองที่ให้อภัย ยอมรับได้ รับรู้ถึง อำนาจในการเลือกของคุณ ตระหนักรู้ว่าคุณมีเหตุ ที่เป็น ปัจจัยของ สถานการณ์เหล่านั้นเสมอ เมื่อเรายอมรับความที่เราอะมีเอี่ยวกับเรื่องราวตรงนั้นได้แล้วนะคะ เราจะสามารถรู้ได้เลยว่าอดีตมันคือสิ่งที่เราเลือกจากประสบการณ์นั่นนี่นั่นนี่นะ แล้วเรา ก็จะเข้าใจว่ามันเหนี่ยวรั้งอะไรเราไว้ ในอนาคตเราต้องปรับปรุงต้องจูนมันหน่อยไหม เพื่อให้มันสามารถเติบโตไปพร้อมกับตัวตนในปัจจุบันของเรา แล้วก็ความเหมาะสมนะคะในปัจจุบัน ซึ่งก็อยากจะขายของนะคะ แนะนำคอร์สการค้นพบตัวตนภายในนะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สของการ coaching ที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองและพฤติกรรมที่เหนี่ยวรั้ง ตัวของคุณเอาไว้อะค่ะ จากประสบการณ์เก่าเด็กน้อยในใจชีวิตในอดีต ที่เราอาจจะมองไม่เห็นว่า แค่แก้ ให้ถูกจุด นิดเดียวผลลัพธ์เท่าทวีคูณ อันนี้ใครที่สนใจก็สามารถทักทายมาตามข้อมูลข้างล่างได้เลยนะคะ การโค้ชจะเป็นการโค้ชสิบครั้งนะคะ โค้ชอาทิตย์ละครั้งเพื่อทำความเข้าใจ สิ่งที่เป็นบ่วงฉุดรั้งตัวของเรา และตัวตนภายในที่เราไม่ได้รู้จักในตัวเอง เพื่อให้สามารถโอบกอดเด็กน้อยภายในนะคะ แล้วเติบโตเป็นคนที่เหมาะกับ การก้าวหน้าในปัจจุบันได้ แล้วก็สำหรับการทิ้งอดีตเป็นเนี่ยจะเห็นความสุขได้ก็ต่อเมื่อ เรา บูรณาการนะคะ อดีตของเราเข้ากับปัจจุบันของเรา การทิ้งไม่ใช่การโยนทิ้งถังขยะแล้วก็ให้มันจบไปนะ แต่มันคือการหลอมรวมค่ะ อดีตจะไม่ใช่อดีตอีกแล้ว เพราะว่าเมื่ออดีตเล่นแร่แปรธาตุกับปัจจุบัน มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราณปัจจุบันที่เติบโต มันเหมือนการรีไซเคิลเนาะ เราไม่ได้เอาของไปทิ้งอะ แต่เราเอามันกลับมาทำบางสิ่งบางอย่างที่จะสร้างประโยชน์ ได้มากกว่าการทิ้งไปเฉยๆ และการทิ้งอดีตนะคะ แน่นอนว่า จิตใต้สำนึกของเรา ไม่สามารถจะ ลบ อดีตได้ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเก็บทุกอย่างเพื่อเป็นค่าประสบการณ์ของจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่เวียนว่ายตายเกิด เพื่อการเรียนรู้ค่ะ การที่เราไม่สามารถลบ อดีตไปได้ ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวนะคะ เพราะว่า มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตเสมอ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็บอกให้ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพราะอดีตจะเป็นทุกสิ่ง ในปัจจุบันและอนาคตเสมอ มันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอดีตมาเยอะแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่คุณจะระลึกได้ในปัจจุบันเสมอ นั่นคือสิ่งที่จะเป็นผลพวงของอนาคตเสมอ และไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ อดีตจะเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ในการเติบโตของจิตวิญญาณเสมอ ดังนั้นการทิ้งจึงไม่ใช่การลืม เพราะจิตเราไม่เคยลืมสิ่งไหน แต่เราสามารถเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยการทำแบบที่พูดมานะคะ ก็คือการวางความเข้าใจในอดีตในมุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้น ขยายความคิดโดยไม่เอาตัวเราไปตัดสิน ไปเป็นกรรมการนะคะ แต่ให้วางความ เป็นธรรมนะคะ ความเป็นกลาง ในการมองอดีตเหล่านั้นในมุมมองใหม่ ที่จะสร้างคำขอบคุณ ให้กับคุณได้ การขอบคุณอดีตก็ต้องยอมรับ การมีอยู่ที่คุณตัดสินใจและคุณมีส่วนร่วมในสิ่งเหล่านั้นในเวลานั้น ไม่ว่ามันจะผิดพลาด มันจะสุข มันจะทุกข์ แค่มันเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ไม่เอาใจไปตัดสิน แค่ยอมรับเฉยๆ และรับรู้ว่ามันคือตัวตนของเรา ที่เรากำลังจะบูรณาการเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆในการเลือกณปัจจุบันขณะ เมื่อเราสามารถที่จะยอมรับโดยไม่ตัดสินและไม่รังเกียจเดียดฉันอดีตของตัวเองได้แล้ว ความสุขมันจะเกิดขึ้นง่ายมากค่ะ มันไม่ใช่การลืม การปล่อยไป หรือการไปทำอะไรกับเซลล์สมอง เพื่อให้ความทรงจำของเราเลือนลาง แต่มันคือการยอมรับ และขอบคุณกับสิ่งที่ผ่านมา ขอบคุณที่วันนั้นเราเคยทำอะไรเปิ่นๆ บ้าๆ สติแตก หรือผิดพลาดมาก่อน มันทำให้เราฉลาดขึ้นในวันนี้นะ เราจะเห็นข้อดีบางอย่างที่เราจะขอบคุณ เรื่องแย่ๆในอดีตได้เสมอ เมื่อเรามองอย่างเป็นกลางนะ เมื่อเราวางใจเป็นกลางในการมองจริงๆ เราจะเห็นค่ะว่าเราสามารถขอบคุณมันได้เสมอจริงๆ และหลายอย่างนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าที่คุณคิด เพราะบางครั้งจิตของเรายังอยู่กับความสดใหม่ของการปรุงแต่งอะ ความจริงแล้วนะ อดีตที่ผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งปี สิบปี ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่ว่าจิตที่ปรุงแต่งกับความสดใหม่ของมันต่างหาก คนคนหนึ่งอะค่ะ เป็นทุกข์กับเรื่องในอดีตสิบปี แต่ความปรุงแต่งมันยังสดใหม่อยู่ เขาก็ทุกข์เท่ากับวันแรกที่เขาทุกข์นั่นแหละ คนคนหนึ่งนะคะ ทุกข์ใจกับอดีตเพียงแค่หนึ่งวัน แต่เขาเข้าใจว่ามันได้ผ่านไปแล้ว และการปรุงแต่งของเขาไม่ไปยึดติดกับมันเหนียวแน่น จนรู้สึกสดใหม่ทุกครั้ง มันก็ทำให้ความทุกข์ของเขาคลี่คลายได้เร็วกว่าคนที่ทุกข์มาสิบปี ดังนั้นอดีตจะผ่านไปเวลาเท่าไหร่ มันไม่ได้ทำให้เราฉลาดขึ้นในการวางใจ จนกว่าเราจะกลับมาปรารถนาที่จะทบทวนมันเพื่อขอบคุณมันอย่างจริงใจ เพื่ออนุญาตนะคะให้ตัวเองได้รับความสุขและปลดปล่อยพันธนาการของอดีตไปได้แล้ว การทิ้งจึงเป็นการยอมรับ เข้าใจ และบูรณาการ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์ปัจจุบันนั่นเอง หากเราทิ้งอดีตเป็นนะคะ เราจะมองเห็นจากความผิดพลาด ความพลาดพลั้งทั้งหลายที่ผ่านมา ว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ใหม่ได้ สามารถมีความสุขได้ แม้อดีตเราจะไม่ได้ดี ไม่ได้เลิศหรู ก็ตาม ความสุขไม่ใช่สิ่งที่จะต้องอยู่ในทวิภาวะด้านบวกเสมอไป ไม่ใช่สิ่งที่โลกจะต้องบอกว่ามันดีอะค่ะ คนเราจะมีความสุขไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำในสิ่งที่โลกยอมรับ แต่มันคือสิ่งที่เรายอมรับตัวเองได้ต่างหาก หากคุณทำในสิ่งที่โลกนี้สรรเสริญ แต่คุณไม่เคยยอมรับตัวตนภายในของคุณเองได้ ไม่เคยตระหนักรู้ถึงสิ่งที่คุณมี มันก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้จริงไหมคะ ดังนั้นการทิ้งอดีตเป็นคือการบูรณาการด้วยความเข้าใจ ความรัก แล้วก็การยอมรับเพื่อก้าวต่อไปพร้อมกับสิ่งเหล่านั้น ในมุมมองใหม่ที่เปิดกว้างมากขึ้น ใครที่อยากปลดล็อกให้เร็วขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้ามารับการโค้ชเพื่อค้นพบตัวตนภายใน หรือการสัมผัสรักด้วยหัวใจได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ก้าวเดินไปในเส้นทางของจิตวิญญาณด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ